สวัสดีครับผมช่องป่า1994เดี๋ยวนี้จะมารีวิวสีสเปรย์สีขาวนะครับนี่เนาะ สีขาวโอเคเดี๋ยวลองแกะสินค้าให้ชมกันนะครับ นี่นะครับแกะออกมาแล้วนะครับ 2K นะครับ ตาไหนนอ มันมีหัวซ้ายฝาเลยนะ นี่ครับ มันไม่ชัด โอเคครับก็เดี๋ยวจะมา พ่นให้ดูนะครับเป็นสองหัวแบบนี้เนาะ สีขั้นตอนเดียว สีขาวแล้วผมจะมาเก็บตรงนี้นะครับให้ดูนะครับว่า สีโอเคไหมนะครับเดี๋ยวมาติดตามกัน นี่ครับผมก็ลองพ่นคร่าวๆก่อนเนาะ ที่เป็นสนิมเนาะก็ นี่ครับขั้นตอนสูตรบาร์นะครับ สีแน่นมากนะครับพ่นกบได้ดี ก็กดแกนดำลงไปให้วิ่งทำงานข้างล่างนะครับจะมีสองหัวเนาะ พ่นสเปรย์หัวสีขาว นะครับ2 เซนติเมตรกดแห้งของสีการแห้งของสีครับ ก็นี่นะครับ ผมอาจจะไม่ชำนาญนะก็ เดี๋ยวจะลองเอาแบบนี่คือให้เขาดูคร่าวๆก่อน เดี๋ยวถ้าผมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูตอนจบของ ว่าสวยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับก็เรียบร้อยนะครับ เนียนกริบนะครับ ขาวจั๊ว ก็ถ้าหากใครสนใจสั่งซื้อก็กดสั่งซื้อใน คลิปได้ครับหรือว่าใต้ล่างคลิปได้เนาะไม่แพง โอเคนะครับขอบคุณครับ